สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพรสครับก็ตามสัญญาฮะ ที่ว่าจะเล่าข่าว ดังๆนะให้เพื่อนฟัง เรื่อง <coughs> ข่าวอัปเดตนะของคุณสุภชัย โพธิสุนะ ผิด จริยธรรม นะครับอย่างร้ายแรงเลยปปช.เขามีมติเอกฉันท์นะ ว่าคดีมีมูล นะครับคดีลุกป่าดงพระพายครับ220ไร่นะครับ คุณสุภชัยเนี่ยอดีตรัฐมนตรีนะรัฐมนตรีการเกษตรนะฮะ และอดีตสสนะฮะอดีตสสจังหวัดนครพนมนะฮะ ที่ท่าอุเทนนะ แกก็ซื้อที่ดินไว้ แต่ปปช.บอกซื้อไว้โดยไม่มีหลักฐานนะฮะ220ไร่นะครับตอนนี้ปปช.ก็ส่งสำนวนยื่นฟ้องต่อศาลฎีกานะฮะ ให้พิจารณาต่อไปนะฮะ ว่าข้อหาผิดจริยธรรม อย่างร้ายแรงนะฮะ ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนี่นู่นนี่นั่นนะและมีที่220ไร่เนี่ยนะฮะ ไม่มีที่มาที่ไปไม่มีใบจองเนี่ยแต่ว่าคุณสุภชัย เขาก็ให้สัมภาษณ์นะ ผมไปขุดมาเขาให้สัมภาษณ์ว่า ที่ดินที่เขาครอบครอง220ไร่เนี่ยเขาครอบครองตั้งแต่ปี 2531 ถึง 2532 นะครับเป็นที่ทำการเกษตรสมัยนั้นน่ะ แกก็เป็นครูฮะแกเป็นครูฮะพี่สุภชัยแกเป็นครูนะสอนหนังสืออยู่โรงเรียนบ้านท่าน้อมนะครับ ท่าน้อมแก้ว ก่อนที่จะมาเล่นการเมืองเป็นสสจังหวัดนครพนมนะเป็นสสเมื่อปี 2544 เพราะฉะนั้นแสดงว่า แกเนี่ยไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางการเมืองเป็นอดีตรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยมาเอาที่มาบุกรุกที่เพราะว่าแกได้มาตั้งแต่สมัยแกเป็นครู สมัยปี 2532 นู่น ทำกินมาไงสมัยก่อนมันก็จับจองไง คือใคร พื้นที่มันรกร้างไงเพื่อนนึกภาพออกไหม แล้วเขาก็ให้ชาวบ้านมาจองตอนนั้นสมัยนั้นไม่มีใบจองนะคือมาทำการเกษตร แกก็ ทำการเกษตรประมาณ220ไร่สมัยนู่นนะฮะ สมัยยังไม่ได้เป็นสสนะ ก็ทำมาเรื่อยทำมาเรื่อย แต่พอแกเป็นสสปุ๊บแกก็โดนไง คนไปฟ้องว่าเฮ้ยทำไมสสมีที่เยอะจังนู่นเนี่ยก็เลยปปช.ก็เลยสอบ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณไม่มีที่จองนี่หว่าคุณไม่มีใบจองนี่หว่าแล้วคุณไปครอบครองได้ไงก็เลยผิด จริยธรรม ประมาณนั้นนะแต่ว่าคุณสุภชัยเขาก็บอกว่า เขาครอบครองสมัยเขาเป็นครูเป็นชาวบ้านชาวบ้านก็ครอบครองหมดน่ะแต่ละคนก็มีคนละ10ไร่20ไร่100ไร่ แต่ละคนนะไปสืบดูชาวบ้านก็ไปจับจองพื้นที่รกร้างมาทำการเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมากล่าวหาเขาว่า เป็นสสเป็นอดีตรัฐมนตรีและใช้อำนาจหน้าที่มาครอบครองมันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมครับก็ต่อสู้กันตามพยานหลักฐานก็แล้วกันนะผมก็ เก็บมาเล่าเพื่อนฟังแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันมีบ้านเรามันระบบกล่าวหาฮะ กล่าวหากันมั่วตัวอย่าง เคยเล่าไปแล้วนะอย่างก้าวไกลก็โดนยุบพรรคกล่าวหาว่าเป็น ทำลายล้างการปกครองโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขฟ้องยุบพรรค ตอนนี้ศาลเขาก็ยกคำร้องมาแล้วคือฟ้องไม่ได้มันไม่ใช่ เขาไม่เคยจะมาล้มล้างการปกครองเลยเขาเป็นพรรคการเมืองนะฮะก็ยกคำร้องไปแล้วนะ ก็อาจจะต้องคืนตำแหน่งสสให้คุณพิธานะ ไม่แน่ก็รอดูต่อไปแล้วกันเพราะว่า ระบบบ้านเรามันอย่างที่บอกอะกล่าวหาผมก็อยากให้เปลี่ยนแปลงนะ อยากให้เป็นระบบลูกขุนน่ะ คดีอะไรให้มีลูกขุนจากทุกสาขาอาชีพเหมือนเมืองนอกเหมือนฝรั่งอะ ลูกขุนก็มาวินิจฉัยว่าเฮ้ย สมควรจะสั่งฟ้องหรือเปล่า ถ้าไม่สมควรจะสั่งฟ้องก็ไม่ต้องฟ้องคดีมันลกศาล ผมมีประสบการณ์ เคยเป็นผู้ต้องหา นะคดีสมาคมยิงปืนแห่งประเทศไทยนะหลายสิบปีมาแล้วล่ะโดนฟ้องว่าบุกรุก อั้งยี่ซ่องโจร พาพรรคพวกไปบุกรุกสนามยิงปืน <laughs> สมาคมทั้งที่สมัยนั้นนะครับเพื่อน สมาคมยิงปืนสมัยนั้นท่านดร.ทิพรัตน์ กาญจนสุวรรณนะครับเป็นนายกสมาคมยิงปืนผมเนี่ยเป็นผู้ช่วย นายกสมาคม กีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยเป็นผู้ช่วย ก็เราเอากำลังตำรวจไปตรวจสอบทรัพย์สินของสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยที่สนามกีฬาหัวหมากนะฮะตรวจสอบปืนหาย22 กระบอกกระสุนหายค้ากระสุนเถื่อนนู่นนี่นั่นแมงเยอะแยะหมด หางว่าวนะครับเราก็ไปตรวจสอบในฐานะ นายกสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยผมเป็น ผู้ช่วยไปปุ๊บเก็บหลักฐานถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นวิดีโอไว้หมด ก็โดนเขาฟ้องอำนาจเก่าอดีตนายกคนเก่าฟ้องว่าบุกรุก ผมมาจบเลยเพราะว่าขึ้นศาลเป็นเกือบ10 ปีนะเพื่อนเกือบ10 ปี ขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงขึ้นศาลระบบกล่าวหาอย่างที่บอกไงบ้านเรามันระบบกล่าวหาใครฟ้องก่อนก็เป็นโจทก์ ใครโดนฟ้องก็เป็นจำเลยก็เลยกลายเป็นจำเลยที่2นายกคนที่1ผมคนที่2ขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงขึ้นศาล ก็อย่างที่บอกฮะมีอะไรดีก็เก็บมาเล่าฮะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ สำนักข่าวมติเพรสมโนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับคอมเมนต์ด้วยสวัสดีครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ